สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ กบก็จะเข้าสวนแต่เช้าค่ะ แต่ว่าก็จะทำอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ไปเรื่อยๆ รดน้ำต้นไม้ค่ะ ดีที่สามีกบช่วยด้วยนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าอากาศ น่าจะ สามสิบสี่ องศาค่ะ คือแต่ว่ามันจะร้อนมากกว่าประเทศไทยนะคะ อุณหภูมิเท่ากัน แต่ว่ามีความร้อนแล้วก็ไหม้ผิวมากกว่าประเทศไทยค่ะ กบก็เลยจะเริ่มทำงานแต่เช้านี่แหละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้กบก็จะไปเก็บลูก เรดเคอร์แรนท์ นะคะ หลังสวนนู่นไอ้ที่มันลูกแดงๆเปรี้ยวๆนะคะ กบเคยเก็บไปแล้วครั้งหนึ่ง รอบนี้กบก็จะเอาไปทำเอ่อเหล้าค่ะ กบจะไปดองเหล้านะคะ จะอยากรู้ว่ามันมีรสชาติยังไงด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้ที่เก็บไปก่อนนั้นน่าจะสองกิโลค่ะ ซึ่งเยอะมาก อ่า อันนั้นจะเอาไว้ทำแยมค่ะ คือ คือแบบคุณสามีกบน่ะเขาชอบกินแยมนะคะ แต่ว่าเขาไม่ชอบกินลูก เรดเคอร์แรนท์ สดนะคะ แต่กบน่ะชอบเอาไปคลุกเกลือ คลุกพวก เอ่อ พริกป่นอะไรพวกเนี้ย ชอบ ชอบกินแบบนั้นนะคะ เอ่อ ปีนี้มันเยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่กว่าทุกปี กบก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาดัดแปลงเป็นสองอย่างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำการดองเหล้า เดี๋ยวกบก็จะมา เอ่อ แบ่งปันให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ากบดองยังไงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาการดองกี่เดือนเราถึงจะได้กินนะคะ วันนี้ก็ขอเข้าสวนก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ อากาศมันร้อนมากกบต้องรดน้ำต้นไม้ในสวนเนี่ยเกือบทุกวัน ถ้าวันไหนอากาศชื้น มันไม่ถึงกับชื้นนะคะ คือมันร้อนมากๆ ก็จะเช็คดูอาจจะมีการรดน้ำสองรอบนะคะ คือกระถางดอกไม้เนี่ย มันพอเติมลงไปปุ๊บ มัน มันร้อนแรงเกินไป มันก็ทำให้ดินมันแห้งเร็ว ยิ่งมะเขือที่อยู่ข้างหลังกบค่ะ ดู ลูกกำลังออกนะคะ กบก็ใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำเนาะ เป็นปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงที่กบหมักเอง กบก็ลดทั้งใบ ไล่แมลงด้วย แล้วก็ลดที่โคนด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปุ๋ยฮอร์โมนนมสดพวกนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ บำรุงสวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พวกเปลือกไข่ด้วย ช่วงนี้มดมาค่ะ พออากาศร้อนๆปั๊บ พวกเพลี้ยก็ลง เพลี้ยที่เป็นพวก เอ่อ ตัวดำๆก็มี ตัวกระโดดได้ ตัวที่เป็นเหมือนตั๊กแตนก็มีนะคะ แล้วก็หนอน หนอนผีเสื้อมั้งคะ ตัวเขียวๆอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มลง เริ่มบุกต้นเคลของกบแล้วค่ะ กบก็เก็บเคลไปกินบ้าง แล้วก็ตอนวันนี้ว่าจะเก็บเคลทั้งหมดให้กับน้องไก่ค่ะ อันไหนที่มันเป็นตัวทำให้เกิดพวกแมลงเยอะๆ กบก็จะไม่ปลูกไม่เก็บไว้นะคะ กบก็จะเอาไปให้น้องไก่กินเลยค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่ กบจะเปลี่ยนเป็นพริกค่ะ เพราะว่าพริกกบในกระถางเนี่ยเริ่มโตแล้ว กบก็จะย้ายมาลงใน กระถางที่เป็นกระถางเดี่ยวนี่นะคะจะช่วยดูแลง่ายแล้วก็แต่ว่าพริกนี่ไม่ค่อยมี แมลงรบกวนค่ะ อีกอย่างก็คือเมลอนกบก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะกบก็เลยทำโครงให้เมลอนนะคะนี่ คาดว่าน่าจะได้สักสี่ลูกถ้าเกิดว่า เออมันไปไม่รอดสี่ลูกก็อาจจะเหลือสองลูก <laughs> ปกติแล้วกบว่าเขาน่าจะเหลือต้นละหนึ่งลูกนั่นแหละค่ะ <laughs> อันนี้คืออยากเก็บไว้ทั้งหมดนะคะก็เป็นปีแรกที่เลี้ยงเมลอนก็ถ้าเกิดว่าได้ผลหรือว่าได้กินยังไงเดี๋ยวก็น่าจะเป็นความภูมิใจแล้วก็เรียนรู้ด้วยค่ะว่าเมลอนเนี่ยมีลูกยังไงเลี้ยงยังไงนะคะกบก็อยากรู้นะคะเพราะว่าเวลาที่กลับไทยไปจะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆบ้างกับการปลูกเมลอนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะกบก็ขอเข้าสวนก่อนค่ะ ไป รดน้ำต้นไม้แล้วก็ เก็บลูกเรคเคอเรนต์กันค่ะวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นก็รอดูต่อไปนะคะตอนท้ายคลิปค่ะ ไปค่ะ ดูค่ะดูกบอยากให้ดูนะคะว่าดู ผักเขาตายแดดค่ะ แดดวันนี้นะคะร้อนมากๆดูผักน่าสงสารมากเลยค่ะ โอ้ย เป็นทุกต้นเลยนะคะนู่น ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะคะตรงนู้นก็เป็นตรงนู้นยังอยู่ใต้แสงแดดอยู่เลยค่ะ ไหม้กันละหนาวเลยค่ะ ดู โอ้ยน่าสงสารดู กว่าแดดจะกว่าร่มจะมาถึงแต่ผัก เอ่อมะเขือเทศรุ่นนี้ทนค่ะไม่มีไหม้เลยค่ะ มะเขือเทศ คนละพันธุ์พันธุ์นี้ไหม้ค่ะไหม้แล้วเหี่ยวลงมาเลยดูสิ นะ อุ้ยน่าสงสารนะ ผักเคลก็ทนทนแดดมาก ดอกอันนี้คือดอกคาโมไมล์นะคะ ต้นเขาเป็นเหี่ยวๆลงมากูก็ ไม่รู้ว่า ทำไมเขาไม่ตั้งเขาห้อยลงมาค่ะหอมมากเลย กบยังไม่ได้เก็บไปทำชาเลยนะคะ ดูค่ะโอ้ยน่าสงสารดู ไหม้หมดเลย แต่ว่าตอนเย็นค่ะ เขาจะลุกขึ้นมาอีกเขาจะตั้งขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนพวกนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ย โอ้ย น่าสงสารมาก ดูดอกไม้เหี่ยว ใบแห้งไฮเดรนเยียเนี่ยต้องการทั้งแดดแรงแล้วก็ต้องการทั้ง น้ำเยอะด้วยค่ะ ดูพริกก็ดูเหี่ยวๆเดี๋ยวลมจะถึงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้รับแดดวันนี้น่ะมันเป็นวันที่แดดแรงมากๆค่ะมันทำให้ผักของเรานี่เหี่ยวไปหมดเลยนะคะ อืมผักกำลังดี เนี่ยทางเนี้ยเขามีเขามีร่มแล้วค่ะเนี่ย ร่มช่วยได้ เยอะเลยต้นอะคาเซียทำให้ดอกไม้ของเราเนี่ยกลับมา ร่มรื่นชุ่มชื้นตั้งดอกได้อีกค่ะถ้าเป็นตอนที่เขาเจอแดดจัดๆก็เหมือนกันค่ะก็หักเหมือนกันเหี่ยวหมดเลย ตั้งตั้งหัวละ โอ้ยน่าสงสารดู แดดกำลังไล่ไปค่ะ แต่ต้นเนี่ยสีแดงๆเนี่ยเขาชอบแดดค่ะ เขาไม่เป็นไร ต้น เจเรเนียม ดูดอกไม้กบ ดอกกุหลงกุหลาบโอ้ย ถ้าเป็นรุ่นไหนที่ทนแดดไม่ได้เนี่ย ดอกก็จะไหม้เลยนะคะ สีเหลืองนี่ทนนะคะเนี่ย ดอกมันไม่ไหม้ สดชื่นมาก สีส้มก็เหมือนกัน ก็ทนแดด แต่ว่าสีชมพูเนี่ยจะโรยละ ดูค่ะ ในสวน แดดแรงมาก ตัวสีเหลืองนะเป็นพืชอวบน้ำ เขาก็เลย เอ่อ เหมือน เหมือนกับทนแดดได้นะคะ เนี่ยกบยืนอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ โอ้ย ดูสิคะ เปเนี่ยพอนั่งได้แล้วนะ เพราะว่าอากาศมันดีละ ตรงเนี้ย ร่มต้นไม้สองร่มเนี่ย มันทำให้ แล้วก็ได้รับลมออกมาจากฝั่ง ทุ่งตรงนี้ด้วย มันก็เลยเย็นค่ะ แต่ตรงไหนที่เป็นแดดแบบนั้นนะคะ ผิวไหม้เลยค่ะ วันนี้ สามสิบสี่ องศา ถ้าคนที่ไม่มีสวนก็คงจะต้องอยู่ในบ้านเปิด air conditioner ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ ดูสิ เหี่ยวห้อยเลยเนี่ย ผักชี เห็นไหมคะ เนี่ยแรงมากขนาดผักนี่กรอบ โอ้ยไม่ใช่ดอกไม้นี่กรอบเลยค่ะนี่นี่ อื้อหือ ไม่ไม่ไม่เลย ต้นไฮเดรนเยียเนี่ย โดนแดดแป๊บเดียวเขาแบบเหี่ยวลงมาเลยนะคะ ต้องให้น้ำทุกวันเลยค่ะ เนี่ยเขาเหี่ยวมาเลยค่ะเนี่ย ดูสิ ไหม้เลยเนี่ย อือหือ เห็นเห็นหักลงมาเห็นเห็น อืม เนี่ยกบเพิ่งเอาน้ำมาใส่ให้ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็เพิ่งกลับมา เหี่ยวหมดเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้น้ำ น่าจะได้ได้รับน้ำก็เลย ชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกค่ะ สุดยอดเลย ถ้าใครปลูกไฮเดรนเยียต้องใส่ใจน้ำมากๆนะคะ นี่สามสิบสี่องศาเท่าบ้านเราเลยค่ะ ดูผักกบสิ นู่น คอพับคออ่อนหมดเลย มะเขือเทศต้นนี้ก็ไหม้ พริกของกบด้วย โอ้ โอ้ย ร้อน มุมพระพุทธรูปก็สดชื่นค่ะ กลับค่ะกลับ กบพามาดูบรรยากาศ วันไหนที่อากาศมันร้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่เราโชคดีที่เรามีสวน อุ้ยลมเย็น ลมเย็นค่ะ ทุกคนคะวันนี้กบมาเก็บ Red Currant ค่ะ ดูค่ะ เต็มต้นเลย โอ้ นี่คือต้นท้ายบ้านท้ายสวนของเรานะคะ เยอะมากค่ะ เยอะทุกปี เยอะมากๆ ดูข้างในค่ะ ซื้อเขากินนี่แพงมากเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวกบจะให้ดูตรงไหนเนี่ย อ่ะ ดูค่ะ ลูกแดงๆ โอ้ย เยอะมาก อืม ลูกสีชมพูเนี่ยค่ะ จะหวาน ให้ดูทางนี้ดีกว่า นี่นี่ สีชมพูนี่หวานค่ะ ใบมันเยอะเนาะปีนี้ นี่ หวาน ต้องดูแบบว่าข้างล่างค่ะ ถึงจะเห็นว่าเยอะ โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บให้ดูเลยค่ะ ตรงนี้แดดร้อนร้อนแบบนี้ค่ะ ร้อนมาก สามสิบองศาเนี่ยค่ะ อ่ะ ให้ดูแค่ตรงนี้อ่ะ นี่นะคะ ตรงไหนดีเอ่ย นี่ค่ะ มันเป็น แดดมันร้อนเนาะ ลูกใหญ่มาก ลูกแบบนี้ขายแพ็คหนึ่งอะ ร้อยกรัมเนี่ยแพงมากเลยค่ะ แต่ว่าพอดีว่าเรามีหลังบ้าน กบก็จะเก็บกินอย่างนี้แหละค่ะ ทุกปี ดู ดูทางโน้นสิ เยอะค่ะ เยอะ เยอะมากปีนี้ แถมลูกดกลูกใหญ่ เดี๋ยวกบเก็บก่อนนะคะ ดูค่ะ กบเก็บมาได้เยอะมาก หนักมากนะคะ หมดต้นแล้วค่ะ ปีนี้ โอ้ย หนักมาก น่า น่าจะเกินห้าโลอยู่นะคะเนี่ย เกินห้าโลอยู่ค่ะ คือปีที่แล้วมันลูกเล็กนะคะ ดูลูก ปีนี้ลูกใหญ่มาก ดู อืม แดงๆแบบนี้เปรี้ยวมากเลยนะคะ แต่สีที่หวานก็คือสีนี้ค่ะ สีชมพู คือมันดกมาก กบเด็ดไม่ได้ กบก็เลยเอามาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นพวงๆอย่างนี้เลย <laughs> ตัดกิ่งมาเลยนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวสีชมพูเนี่ยจะเอาไว้กินพริกเกลือ มันจะได้ไม่เปรี้ยวมาก ส่วนสีนี้เนาะ อย่างที่บอกนะ กบจะเอาไปทำดองค่ะ ดองเป็นเหล้าผลไม้นะคะ แล้วก็อีกที่เหลือก็จะเอาไปทำเป็นแยมค่ะ ดูค่ะ ดู มัน มันแดงจนมันฉ่ำมากแล้วค่ะ ออกจะออกหวานนิดๆด้วย ดีมากนะคะ เดี๋ยวกบก็จะนั่งเด็ดตัวนี้ออกค่ะ ก้านเขาออก เอาใบออกให้เหลือแต่เม็ด ให้เหลือแต่เม็ดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างให้มันสะเด็ดน้ำถึงจะนำมาดองได้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ มันไม่มีเม็ด เป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องคลายนะคะ เอ้ย คายนะคะ ดูค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เม็ดเล็กๆ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครสงสัยว่ามันกินเป็นยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ย เม็ดไม่ใหญ่ โอ้ย <laughs> ติดมือ ติดมือนี่แดงเลยนะ ติด ติดภาชนะก็แดงนะคะ คิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็น อ่า เป็นไวน์ เป็นเหล้าน้ำมันจะสีแดงสวยขนาดไหนเนาะ อืม อ่ะค่ะ เดี๋ยวกบทำงานก่อนนะคะ เก็บอันนี้ออกให้หมดก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่เราเอาไปดองแล้วนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศในสวนค่ะ ตอนนี้กบก็นั่งอยู่ใต้ร่มนะคะ โน่นค่ะ ตากแดดอีกแล้วค่ะ ต้นไอ้นี่กบ ต้นอะไรเนาะ ต้นมะเขือเทศ อืม บวบเนี่ย ต้นนี้ก็เริ่มจะได้ผลผลิตแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่งก็ผลผลิตก็น้อยลง ปีนี้ได้กินแตงกวาด้วย ดูค่ะ บรรยากาศรอบสวนร้อนมาก กบเอาเปลไปเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตก ร้อนค่ะร้อน แต่ว่าใต้ร่มที่กบนั่งเนี่ย เย็นค่ะ เย็นสบาย กบก็จะมีดอกไม้ในสวน ตอนนั้นเป็นดอกกุหลาบนะคะนะ สลับกัน สีสันมีอยู่ค่ะ ช่วงนี้ ดูปุ๋ยกบ กระถางนั้นกบจะใส่พริกนะคะ เดี๋ยวกบจะปลูกพริก เดี๋ยวเราต้องเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เยอะมากเลย อื้อหือ ดูค่ะว่ามีฝุ่นละอองเยอะขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ความสกปรก เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ กบเอาตะแกรงตัวนี้นะคะร่อนค่ะ มันจะออกง่ายๆ เพราะว่าตามันใหญ่ พวกเศษอะไรต่างๆมันก็หลุดค่ะ ดูสิคะ แค่เราแช่น้ำนะคะ น้ำก็เริ่มเป็นสีชมพูแล้วค่ะ เริ่มออกแดงๆสีชมพูแล้วนะคะ ส่วนไอ้พวกเศษอะไรต่างๆเนี่ย กบก็ใช้ตัวนี้ค่ะ กรองขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็สะอาด ดูความแดงความสดค่ะ ถ้าเป็นแยมก็สีน่าจะสวยนะคะ เอาไปทำขนมก็น่าจะแดงสวยนะคะ สดสวยดีด้วย แล้วก็เอาไปทำเหล้าอย่างที่กบว่าเนี่ย เป็นเหล้าผลไม้หรือว่าเอาไปดองวิสกี้ดูค่ะ สีจะออกมาสวยขนาดไหนเนาะ ดูสิ มาดองเหล้ากันค่ะ กบใช้ลูกเรดเคอแรนต์หนึ่งกิโลค่ะ ได้มาสองกระด้ง น่าจะกระด้งละหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะเอาขวดโหลเนี่ยไปฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ไม่ว่าจะดองผักผลไม้หรือเหล้าแบบนี้นะคะ ต้องฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งหรือผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ผลไม้ที่เราจะดอง ผลไม้ที่กบจะดองก็คือ Red Currant เนาะ เสร็จแล้วกบก็ล้างผึ่งให้แห้งเหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะนำมาดอง ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ อันนี้เป็นน้ำตาลวานิลานะคะ แต่ว่ากบนะไม่มีวานิลาที่เป็นก้านนะคะ ก็เลยใช้แบบนี้นะคะ เป็น เป็นวานิลาผงค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกสามขีดค่ะ ความหวานปรับได้นะคะ อันนี้คือของกบมันใหญ่กว่า ต่อไปก็ใส่เหล้าเลยนะคะ หนึ่งขวด กบใส่เป็นวอสก้าค่ะ หรือจะใส่เป็นจินก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราดื่มแข็ง <laughs> ดื่ม ดื่มแบบคอแข็งขนาดไหนนะคะ เอาให้ท่วมเลยค่ะ ก็พอดีค่ะ หนึ่งขวดก็ท่วมพอดี สามารถใส่ได้อีกนะเนี่ย กบอาจจะเพิ่มเป็น เอ่อ สักโล โลครึ่ง น่าจะได้เพราะว่าเรดเคอร์แรนต์ลูกมันเล็ก ประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา มันมาเขย่าแบบนี้นะคะ ให้น้ำตาลมันละลายค่ะ อืม หอมเชียว สีก็เริ่มเป็นสีชมพูเลยนะคะ ดูสิ เราก็จะปิดไว้ หมักไว้ อย่างน้อยนะคะ หนึ่งเดือน หรือถ้าอยากได้ความเข้มข้น เอ่อ เหมือนกับว่าคนไหนที่ชอบแบบรสเข้มข้นนะคะ แบบแรงๆก็ไว้สัก สามถึงหกเดือนไปเลยค่ะ กบก็จะเริ่มไปที่หนึ่งเดือนก่อนนะคะ ว่ามันอ่อนมันเบาขนาดไหนนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะกินเราก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะวันไหนที่ครบหนึ่งเดือนเดี๋ยวกบจะมาลงวิดีโอให้ดูนะคะ ลืมบอกไปค่ะ วอสก้าของกบอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้